สวัสดีครับ ผม Luechai Designer วันนี้มาอีกแล้วครับท่าน มาดู เอาอะไรมาให้พี่ๆน้องดู แหวนมอญทรงแปลกๆนี่ แหวนมอญครับ อาจจะแปลกนิดนึง เพื่อจะให้มาดูสเต็ปครับ นี่ครับดูข้างๆ ดูข้างๆเป็นดอกไม้นะครับ เป็นดอกไม้ ดูข้างบนก่อน นี่ครับ เป็นพลอยหลังเบี้ยใหญ่ๆ หลังเบี้ยเลยครับ พลอยใหญ่มาก เท่าไหร่นี่ยี่สิบสามมิลครับ พลอยใหญ่มาก เอาให้เวอร์ๆไปเลย ดูข้างกัน เอาให้มาดูให้พี่ๆน้องๆได้ดูว่า มันใหญ่อย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้ มาดูก่อน เอาข้างๆก่อนครับ นี่ข้างๆดูข้างๆเป็นดอกไม้สวย แล้วก็ฝังตัด ตัดขอบครับ ตัดขอบเป็นเพชร ตัดขอบ ตัดขอบสวยๆ ถ้าเกิดช่างฝังเขาฝังไปแล้วนี่เขาตัดขอบออกมานี่สวยมาก เต็มพื้นที่ไปเลย แหวนมอญนี่แบบ เต็มพื้นที่เลยครับ ดูข้างล่างก่อน ดูข้างหลังก็ดูก้านมัน จะทำก้านให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อจะล็อกนิ้วไม่ให้มันคว่ำ อันนี้สำหรับเป็นสูตรนะครับ ถ้าเกิดก้านเล็กๆ มันจะคว่ำ จะลื่น ต้องเอาก้านให้มันใหญ่ๆนิดนึงข้างล่าง เพื่อจะไม่ให้มันคว่ำแหวนวงใหญ่ก็ต้องยิ่งก้านใหญ่ๆหน่อย เพื่อจะให้บีบข้างหลัง อืม อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ มาดูก่อน ว่าเราจะ เอามาให้พี่ๆน้องๆดูว่ายังไง นี่ครับ ข้างในคว้านจะหมด เราทำสีไว้เพื่อจะให้รู้ว่าข้างในเนี่ย มันคนละสีนะพอเราคว้านออกแล้ว คว้านมันเป็น ทั่วไปนะครับ คว้านออกให้หมดให้มันได้เบาๆ เอามาให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ เผื่อจะได้มีไฟลุก อยากจะทำบ้าง นี่ครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆน้องๆครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆสวยๆแหวนไอ้พวกจิวเวลรี่ผมทำได้หมดนะครับ ก็ประสบการณ์เยอะ ก็ ทำได้หมดนะครับ ไอ้แหวนจี้กำไล ทุกอย่างนะครับ ทำได้หมดแล้ว ก็ว่างๆก็เลยมาทำ คลิป ให้พี่ๆน้องๆ ได้ดูมั่ง หรือว่าอยากทำก็ได้ ปรึกษาได้นะครับเรื่องจิวเวลรี่ครับ คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้ครับ ถามมาได้ครับจิวเวลรี่ มีอะไรผมตอบให้ได้ครับ ใครมีปัญหาเรื่องอะไรครับสามารถที่จะตอบได้ เรื่องจิวเวลรี่นะครับ เฉพาะจิวเวลรี่ ปรึกษาได้หมดนะครับ เราเป็นพี่ๆน้องๆกันไม่ต้องห่วง ปรึกษาได้ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้เอาพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ